น้องีชาวัสดวยเธอเป็นอะไรอเปนอะไรเน้องนอเธอเนอ r เ t อนออนออนอะไ้น้องน้องนอ็ไเเนอรเธนอะไอเป็นอะไรเธอ็ไรเเ e ร็นไรเธอนอะไอเป็นอะไรเธอเ s o ออออนะะออ็็เเวอะเนอเ หรือพับดิงเขียวพับดิงเอาโทฟุแล้วกัน she best. เอา้าเราจะขึ้นแคปชั่นให้เลือกชื่อธรรมศแสงอะไรฮนะโอเคอ่าสโนบอลก็ถือว่าน่ารักอยู่นะชื่อมันอะผมนึกถึงหนังเรื่องนึงเลยที่มันมีชื่อแมวชื่อสโนบอลแต่ผมจำไม่ได้มันชื่อเรื่องอะไรนะ Here, Kitty You... Like, what a minute! And you already got the cat to listen to you. Did you see that, Miss Rosaria? She's practically a miracle worker. You really are a cat whisperer. <coughs> oh, there was nothing. They may be strays, but as long as you give them a good name and call them with love, you're sure to gain their trust eventually. First things first, though. You gotta pay attention to the way you interact with them. Um. How should Paimon put it? Basically, it all comes down to your demeanor. Good for <laughs> example, you can't just stand there trembling in fear, Valerina. If you're afraid, the cats are sure to become afraid as well. As for you, Rosaria, you might want to keep an eye on your... Uh, ah. Facial expressions? These poor creatures. Picked up off the streets, given a name. And they now have a loving home. Fate is kind to even the lost souls who have wandered astray. This city really has brought peace and happiness to us all. Snowball is snuggling up to Rosaria. Looks hey, like not afraid of her anymore. smiling? There are more important things to focus on. Anyway, it's getting a bit stuffy in here. I'm going to go get some air. Call me if you need me. Okay. Huh? Paimon thought Rosaria would be happier about that. Please. Teach me more of your ways, honorary knight. And you too, oh great cat whisperer. We're sure to get more and more strays coming to the Furball Fortress, and I doubt all of them will be as friendly as Snowball. There's still so much I don't know about interacting with them. No problem. Just watch and learn. Okay, no. how you can it's about time we move on to a more advanced lesson. How to get the cats not to just trust you, but to like you. It's all about patience. As long as you put in the effort to get to know them. Still its trial phase. so the more understand Furballtres the phase the learn this stage the can still this trial at I I โอ t e โอเคมาเริ่มภากิจอ๋ออันนี้น่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์โซฟาอันนี้รูปโล่แล้วก็รูปมงกุฎใช่ไหมโอเคป่ะไม่ใช่เกมชินอิมแพคแล้วนนี้มันเกมเลี้ยงแมวซิบูเลเตอร์คิดยังไงวะเนี่ยปา มีเฟอร์นิเจอร์ไหนเอาค่าความสบายอ๋อนี่ไงแต่ละอันมันจะมีค่าสเตตัสของมันไงเก้า e e อี้ไหมเก้าอี้เกมมิ่งเออต้องใช้เฟอร์นิเจอร์จะเป็นเออค่าความทนทานมากๆเลยอย่างเออตู้หนังสือหุยตู้หนังสือนี่ค่าความสวยงามนี่ก็จบครึ่งหนึ่งแล้วนะค่าความทนทานเก e. ้าอ<ม>ี้อยากได้เก้าอี้เกมมิ่งหน่อยนี่ตัวใหญ่ คือเล่นดนตรีนะเรียบร้อยเป็นไงผมใช้ของว่างยามยามเย็นใช่ไหมเพราะว่าตัวอักษรนี่คือมาไม่ครบก็ฟอร์ิเจรอร์ก็ดูน่าอยู่เหมือนกันนะปาบันทึกสำเร็จเงื่อนไขปลาโอเคให้อาหารเนี่ยอาหารน่องไก่เนื้อก็ปลาไม่มีวิสกัดเลยหรือไม่ก็เพติกีเดี๋ยวดิเพิกีจนะนอาหารหมา โอเคแมวแมวแมวมันต้องกินแซลมอนเออปละเลี้ยงแมวซิบูเลเตอร์แล้วมันช่เกนชินอิมแพ็คแล้วอา้าวเจ้าสโนโ์เฮ้ยสโน,โน์น่ารักขอเก็บไว้รูปหนึ่งก่อนดีกว่าเผื่อทำเป็นตั๊มเนลได้เป็นไงตรงนี้อะไรกันเออแล่นแค่ต่อโอเคนี่ไง กำรังวันก่อนอันนี้มันทำเวสเล่นกับน้องเหมียวได้ใช่ไหมปมันเล่นกับแมวเหมียวกันโอเคเลือกแมวเหมียวจากบัลลังแมวเหมียวหรือเช่นแมวเหมียวมาเล่นด้วยกันอันนี้น่าจะเหมือนว่ามันเป็นมัลติใช่ไหมค่าพิจารณาผงมาจะแบ่งออกเป็นสามสถานะคือไม่คุ้นเคยสนิทสน,นมและก็ขอเคลียร์ไมห่ห่าง พื้นที่ที่สามารถลูกค้ําแมวออกเป็น8ส่วนได้แก่หูขวาหูซ้ายหน้าร่างกายส่วนล่างหน้าร่างกายส่วนบนหางอุ้งขวาอุ้งซ้ายแมวแต่และตัวมีตําแหน่งที่ชอบรูปที่แตกต่างกันสามารถคลิกเพื่อรูปแมวเหมียวได้หากรูปตําแหน่งที่แมวเหมียวชื่นชอบค่าพิตรภาพของมันจะเพิ่มขึ้นหากรูกปไปตําแหน่งที่ไม่ชอบค่าพิภาพมันจะลดลงโอ๋เมื่อรูปตําแหน่งเดิมของแมวสาๆค่ามิตรภาพจะเพิ่มขึ้นและและจะลดลงหรือไม่เพิ่มขึ้นเลยอ๋อมันก็คือ ติดอยู่อย่างนั้นใช่ไหมโอเคดังนั้นแล้วการรูปแมวตำแหน่งต่างๆอย่างเหมาะสมแล้วจากการเป็นตำแหน่งในการรูปและรูปจำนวนที่กำหนดค่า,าพิจารณาในตำแหน่งของที่ต่างๆของแมวจะถูกรีเซ็ตหลังจากค่า,าพิจารณาของแมวเพิ่มขึ้นแล้วตำแหน่งที่แมวไม่ชอบรูปอาจจะเปลี่ยนไปจึงยอมให้นักเดินทางสามารถรูปได้สำรวจให้มากขึ้นลองสร้างความสัมพันธ์กับแมวเหมียวดูสิอ่าเฮ้ยเจาสโนว์มาแล้วเหรอฮะเฮ้ยดูด้วย โอเคตรงนี้อ่ะฮมันหัวไม่ชอบใช่ไหมนั้นแตะหลังเห้มันมีเสียงด้วยยังยังยังอย่าเพิ่งแตะหัวไม่งั้นโด,ดนขู่เฮ้ยจับหางได้ป่ะ หนามันเหมือนขู่จะเอาชีวิตให้ได้กดช้างไปได่อ่าแต่อุ้มเท้าได้หือไปโอเคเกมฉันเรียกว่าเกมลูกหัวแมวซิมูเลเตอร์อะเกมชิงอิมแพคตั้งชีดซ้ายไปเลยจับหัวได้ป่ะเนี่ยเฮ้ยจับได้แล้วเห็นเปล่าล้องแมวแล้วล้องแมวเลยเห็นไหมเออสนม องมือขวาองมือซ้ายโอเคเฮยน้องน่ารักว่ะปลาเฮ้ยเฮ้ยเพิ่งสังเกตว่ามันมันจะมองตามรูปแบบเมาส์ด้วยเอย้รูปหัวรูปหัวเฮ้ยลองแมวด้วยอีเหมียวเอ้ย โอเคแล้วไงต่อเสร็จแล้วเหรอกดออกปไปไหนก็ไปหมดเวลาวสนุก <c oughs> ไ่แมวโคตรดุเลยนั่งน่ารักเก <wah> ิน <c oughs> ไปแล้วโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวพาร์ทนี้ขอตัดจบก่อนแล้วกันครับผมพาร์ทหน้าครับผมเราจะมาเจอเจ้าน้องบันนี่ครับผมไปแล้วเจอกัน EP 2สองบ๊ายบาย